สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โยค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้กลับมาพบกับเราอีกในรายการตะล่อนตะลอนค่ะ
ตะลันตะลัน
วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาท่องเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วนะคะนี่
ซึ่งก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรู้จักประวัติของที่นี่กันก่อนเลยค่ะ
ไปกันเลย
พิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วเมืองพัทยา แห่งเดียวในโลกที่จัดแสดงผลงานศิลปะที่มีการจำลองสถานที่สำคัญสำคัญ ตลอดจนสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงของโลก ไว้ในขวดแก้วใส หลายรูปแบบ รูปทรง หลายขนาด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่าสนใจ เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของมิสเตอร์ปีเตอร์เบเดเล นักทำศิลปะในขวดแก้วชาวฮอลแลนด์ ทั้งนี้ยังเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้ว เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ร่วมกับคุณประไพศรี ไทยพาณิชย์ ศิลปินร่วมสมัยจังหวัดชลบุรี เป็นลูกศิษย์สุภาพสตรีชาวไทยเพียงคนเดียวที่เป็นผู้สืบทอด และยังเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่อง ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้บัตรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยถ้ามาชมสถานที่นะคะ ก็จะเสียค่าเข้า หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ส่วนถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะจะเสีย สองร้อย บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเราซื้อนะคะก็จะได้ของชำร่วยมาฝากนะคะ ต่อตั๋วหนึ่งใบนะคะ เราจะได้ของชำร่วยนะคะ
ดูข้างใน
นี่
ก็เป็นศิลปะในขวดแก้วนะคะ
สวย ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามานั่งชมวิดีโอที่พิพิธภัณฑ์เปิดให้ดูนะคะ
เรามีทั้งหมดสามห้องด้วยกันนะคะทั้งหมดถ่ายดูได้ค่ะทางออกทางนู้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการนี้ เส้นเดือนนี้น่าจะเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทุกประเทศที่ว่าในนี้สิบอาเซียนนะคะ ส่วนห้องที่สองนะคะก็จะมีเป็นพวกวัดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามทั่วๆไป แล้วก็ห้องที่สามก็จะมีทั้งหมดทั่วโลกเลยที่วันนี้ แล้วก็จะมีขวดใหญ่ที่สุด คือขวดเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องแรกนะคะที่เราจะเข้าไปนะคะ เป็นห้องที่รวบรวมศิลปะในขวดแก้วนะคะของสิบประเทศอาเซียนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของประเทศไทยนะคะ
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขวัญวันเกิด มีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์
ค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบจำลองของวัดต่างๆในประเทศไทยนะคะ
จากเธอ อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ
ค่ะและห้องที่สองที่เรามาถึงนะคะ ก็เป็นห้องของศาสนาและความเชื่อค่ะ ก็จากที่เห็นก็จะมีศาสนาแต่ละศาสนานะคะ จะเป็นโบราณสถานต่างๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของศาสนาต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินชมนะคะ
โอ้แค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป เหมือนวันศุกร์
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินชมนะคะ เราก็มาเตะตาอยู่ขวดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นขวดที่แสดงโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปนะคะ สวยมากเลยค่ะ
ที่ใกล้วันหยุด เหมือนความสุขที่ไม่เคยหยุดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เมื่อทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ห้องที่สามนะคะของพิพิธภัณฑ์ในขวดแก้วนะคะ ซึ่งเป็นห้องสุดท้ายนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะเก็บรวบรวมผลงานชิ้นเอกนะคะ ของทุกๆประเทศ ทั่วโลกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูนะคะ
ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ อ้อมแขน เธอได้ทำให้คนคนนี้นั้นเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้ม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงหน้าของศิลปะขวดแก้วนะคะ ซึ่งเป็นขวดแก้วใหญ่ที่สุดนะคะ ในห้องนี้เลยนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยจะบรรจุพระพุทธรูปใหญ่นะคะ ที่วัดบนเขาพัทยาค่ะ
ได้ทำให้คนคนนี้เกิดลืม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินมาครบสามห้องแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปนี่เลยห้องจำหน่ายของที่ระลึกค่ะ
โอ้แค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วนะคะ ครบทุกสามห้องค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะมาถามความรู้สึกของน้ำค่ะ ว่าน้ำรู้สึกอย่างไรที่ได้มาเที่ยวที่นี่ค่ะ
ก็รู้สึกแปลกใจมากเลยนะคะ ไม่คิดมาก่อนว่าภาพศิลปะสวยๆเนี่ยจะไปอยู่ในขวดแก้วได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมอยากมานะคะ
สำหรับการเดินทางนะคะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้ว ตั้งอยู่ที่อาคารคิงตันปาร์ค ถนนสุขุมวิท ตรงข้ามกับเมืองจำลอง ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และ
สัปดาห์หน้านะคะ เราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปตะลอนกันที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พัดเธอไปจาก สวัสดีค่ะโยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่
ตะลอนตะลอนไปไหนอะคะ
ให้คนคน